คราวเนี้ยเรื่อง in trend อีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บคุกกี้บนเว็บไซต์ครับกรณีเราเปิดเว็บขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อืม
คือแล้วมันจะมีแบนเนอร์ขึ้นมาว่าให้กด accept cookie อย่างเงี้ยครับ
อ่าอืม
อันเนี้ย กังวลครับพี่ว่าเราจะโดนเว็บไซต์เนี่ยแอบล้วงข้อมูลเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่เรายอมรับมันไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือ กรณีที่เราเนี่ย อาจจะอ่านไอ้พวกข้อมูลส่วนบุคคลที่มันให้เราอ่านแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไงยังไงเราก็กลัวว่าเขาจะล้วงข้อมูลส่วนบุคคลเราไปอยู่ดี นอกจากไอ้พวกโปรไฟล์ username password เราเนี่ย อันเนี้ยเราจะโดนไหมครับพี่
อ่าโอ้
ครับ
ก็การ accept อะไรต่างๆบนหน้าเว็บเนี่ย
ครับผม
ดีแล้วครับที่เราตื่นตัว นะฮะว่าเรากำลังยอมรับอะไรลงไป
อ่า
<laughs> ดีแล้วเพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ และดีมากแล้วผมอยากให้ทุกคนตื่นตัวแบบนี้นะฮะว่าเรากำลังยอมรับอะไรเอาอันแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือ เครื่องของเราจะปลอดภัยนะฮะไม่มี ทุกวันนี้เทคโนโลยียังไม่สามารถส่งมัลแวร์โดยปลอมตัวมาเป็นคุกกี้
อ๋อโล่งใจไม่มีมาแวร์
นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งโล่งใจไปได้เลยก็คือการ accept นั้นไม่ใช่เป็นการ
ครับ
accept malware เข้ามาในเครื่องนะครับ
ครับผม
malware ไม่สามารถ transfer ทางคุกกี้ได้นะครับ
อ่า
อันนี้จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย ผมอยากจะอธิบายการทำงานของคุกกี้สั้นๆนะครับก็คือ
ครับผม
เวลาที่เราไปดูเว็บไซต์เนี่ยเรากำลังดูเว็บไซต์พร้อมกับคนเป็นจำนวนมากเป็นล้านคนเป็นหมื่นคน
แน่นอนครับพี่
นะครับ เว็บไซต์มีความจำเป็นครับที่จะต้องระบุ ว่าเขาเนี่ยกำลังส่งข้อมูลกลับไปให้ใคร นะฮะหรือใครเป็นคนที่
ครับ
กำลังคลิกเพจนั้นกำลังทำกิจกรรมนั้นไม่งั้นก็เละเทะไปหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีก็คือเว็บไซต์ต้องระบุตัวเรา อันนี้ระบุเนี่ย ง่ายที่สุดก็คือเว็บไซต์สร้าง identity ขึ้นมานะจะเป็นเลขสุ่มสักแถวหนึ่งยาวๆแล้วก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยมอบให้กับคนที่เปิดเว็บก็คือเบราว์เซอร์
อ๋อ ครับ ครับผม
นะฮะ
อ๋อทีแรก
และไอ้สิ่งนั้นเนี่ย
ครับผมคือทีแรกผมเข้าใจว่าเว็บไซต์เขาจะดู
จ้ะ
IP address เราอันนี้ไม่ใช่ไม่จริงใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเหตุที่เว็บไซต์ไม่สามารถใช้
ไม่ใช่
IP address เป็นตัวตนของเราได้เนี่ยเพราะว่า
ครับพี่
มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราอาจจะนั่งอยู่หลายคน
ครับ
ภายในอินเทอร์เน็ตเส้นเดียว นะฮะเหมือนที่ทุกวันนี้ออฟฟิศเป็นกัน
อืม ครับ
แล้วหลายคนนั้นเนี่ยกำลังเปิดหน้าเว็บเดียวกันเว็บไซต์ก็ยังคงต้องสามารถแยกได้ว่าแต่ละคน ที่มาจาก IP เดียวเนี่ยคือคนที่แตกต่างกัน
อ๋อมันเกิดกรณีแบบนี้ได้เนาะสมมุติ
โอ้
ผมเข้าเว็บไซต์นี้อยู่ใช่ไหมฮะแล้วผมได้
ครับ
IP หนึ่ง IP A อ่ะเรียกอย่างนี้พอผมออกจากบ้านไป แล้วผมไม่ได้ใช้ IP นั้นแฟนผมมาสวมรอยหมายถึงว่ามาเล่นเครื่องเดียวกันไม่คนละเครื่องก็ได้แต่ว่าก็ได้
คนละเครื่องต้องคนละเครื่อง
ก็ได้ IP A อีกเหมือนกันแบบนี้เขาก็จะแยกเราไม่ออกถูกต้องไหมฮะอ๋อเขาก็เลย
ถ้าใช้ IP พอเราเปิดหน้าเว็บ
ครับ
นะครับ เว็บไซต์เขาก็ generate cookie แล้วส่งให้เรา
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เราก็ทำกิจกรรมกับเว็บนั้นโดยอ้างถึงคุกกี้นี้ตลอด ตราบที่เราไม่ให้นะฮะไม่มีการพิมพ์อีเมล address เบอร์โทรชื่ออะไรพวกนี้นะเพิ่มเติมเข้าไปให้กับเว็บไซต์ เขา จะบอกไม่ได้เลยนะฮะว่า session นั้นคือใคร เขาจะรู้แต่ว่าเจ้าของกิจกรรมนั้นนะก็คือ
อ๋อ
Cookie ID นี้นะจบ
ครับ อ๋อโอเค ครับ
นะฮะ ความเข้าใจอีกข้อหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเมื่อเราเปิดแต่ละเว็บไซต์นะครับแต่ละเว็บไซต์ก็ต่างคนต่างสร้างคุกกี้ขึ้นมาเองแล้วมอบให้เราใช้
ครับผม
นะฮะ ดังนั้นในเบราว์เซอร์หนึ่งเนี่ยพอเราเปิดแท็บเปิดแท็บเปิดแท็บแต่ละแท็บเราเปิดไปที่หน้าเว็บแต่ละเว็บ เบื้องหลังนั้นน่ะก็คือเว็บเบราว์เซอร์ก็จะ
ครับ
ได้รับคุกกี้จากเว็บเซิร์ฟเวอร์มาใช้แล้วก็ระบุตัวตนที่แตกต่างกันติดต่อต่างเว็บก็ต่างคุกกี้นะ
อืมครับ
ต่างกันในเมื่อคุกกี้ไม่มีข้อมูลส่วนตัวแล้วทำไมต้องให้
ครับ
accept
อ่า ดีครับอยากรู้เหมือนกันครับพี่
จะขออนุญาตทำไมเรื่องเล็กจะตายนะครับ
เออ
คำตอบคืออย่างนี้ก็คือ พอเรา accept ที่จะเรียกว่าผูกตัวเองเข้ากับคุกกี้ ID นั้นน่ะเรียกนี้ละกัน
ครับผม
นะครับ กิจกรรมหลังจากนั้นเนี่ย มันจะถูกผูกเข้ากับคุกกี้ทั้งหมด นะฮะเช่น
กิจกรรมหลังจากนั้นครับผม
เราคลิกไปที่ลิงก์นั้น ซึ่งลิงก์นั้นพาไปที่โฆษณาของ vendor นั้นทางเว็บไซต์ก็รู้ละอ๋อคุกกี้นี้สนใจปั๊มน้ำสมมติ
ครับ ครับ
นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็คลิกซ้ำๆเฮ้ยปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มน้ำคลิกแต่ลิงก์ปั๊มน้ำทางเว็บไซต์ก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่า
ครับ
อ๋อคุกกี้เนี้ยสนใจปั๊มน้ำนะฮะ
อืม
อันเนี้ยก็คือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากิจกรรมของเราอ่ะ มันคือความเป็นส่วนตัว
อืมอ๋อ
และเรา บางคนเราก็ไม่อยากให้ใครมาติดตามเรื่องนี้ไง
ครับ
เราไม่อยากถูกบันทึกว่าเรากำลังสนใจเรื่องนี้ เช่นยกตัวอย่างนะฮะเช่น เราหาคู่
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วบางคนก็ไม่ได้อยากให้รู้ว่าเราเหงาเราว้าเหวเราอยากจะมีแฟนไม่ได้อยากประกาศให้โลกรู้ไม่อยากให้แทร็ก
ครับ
ไม่อยากให้ใคร มารู้ว่าเรากำลังเหงาอย่างเงี้ย
ครับผม
ดังนั้น อันนี้คือทางเลือกนะครับว่าถ้าเราไม่อยากให้เว็บนั้นติดตามการใช้การหาข้อมูลนะฮะหรือความสนใจของเราเนี่ยก็อย่าไป
ครับ
accept cookie
อ๋อ
นะครับ
มันพอมีวิธีอื่นไหมครับพี่อย่างเช่น เข้าเว็บไซต์แล้วเข้าโหมดไม่ระบุตัวตนแบบนี้ช่วยได้ไหมฮะ
ใช่ นั่นคือทางที่ทางผู้ผลิตเบราว์เซอร์เนี่ยเขาเตรียมไว้
อ๋อ
นะครับ
โอเค ครับผม
เพราะฉะนั้นโลกอีกโลกหนึ่งเนี่ยนะฮะคือประเด็นเรื่องของการรักษาความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นมีผู้ผลิต
ครับ อืม
ที่เอาใจใส่กับเรื่องนี้ เช่นผลิตเบราว์เซอร์ที่บอกว่าเบราว์เซอร์นี้จะไม่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะ
ครับ
ฮะก็มีเป็นทั้งเบราว์เซอร์เลยนะครับ
โอ้
ผลิต Search Engine ที่บอกว่า
ครับ
จะไม่เก็บ จะไม่ track นะฮะสิ่งการเก็บข้อมูลการใช้เขาเรียกว่า tracking จะไม่ทำ tracking นะครับ
ครับ
เบราว์เซอร์ธรรมดาที่จะมีโหมด incognito หรือ private mode
ครับ
นะฮะ ให้เราใช้เพื่อ เบราว์เซอร์จะไม่เก็บรักษา ไม่ยอมให้เว็บไซต์ track ต้องบอกงี้
ครับ
นะฮะอ่ะคราวนี้ทำความเข้าใจในอีกด้านหนึ่งนะครับว่าคุกกี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งชั่วร้าย นะฮะเพราะว่า
อืม
พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บ เราคลิกหาปั๊มน้ำ นะครับก็ปรากฏว่า เว็บไซต์เขาก็จะมีอัลกอริทึมข้างหลังที่จะเริ่มเรียนรู้ว่าถ้าลูกค้าสนใจปั๊มน้ำให้โชว์โฆษณาของช่างติดตั้ง
อืมครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ประหยัดเวลาสิเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา search หา คุณก็แบบบริการเราเสร็จสรรพเลย ก็ตรงใจ นะฮะ
อืม
พอช่างเสร็จปุ๊บ คุณอาจจะมีบริการอื่นๆเสริมเข้ามา
ครับ
นะฮะ พวกนี้ก็ pop up ขึ้นมา ก็บางคนก็ชอบก็ตรงใจ
ครับ
อย่าง Search Engine เนี่ย เช่น ผมอาจจะค้นหาคำว่าผีหลอก
ครับ
นะฮะ แล้วปรากฏว่าผีหลอกเนี่ยมันก็มีแง่มุมที่คนสนใจ เช่นไปสนใจเรื่องของไสยศาสตร์ บางคนสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ บางคนสนใจเป็นมุมจิตวิทยานะฮะ
ครับผม
ก็ tracking พวกนี้เนี่ยมันก็จะสามารถรวบรวมคำตอบที่เราอ่ะเป็นแง่มุมที่เราสนใจ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาใส่ keyword อะไรที่ยุ่งยาก อย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้น สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเว็บไซต์จดจำตัวตนของเราผ่านทางคุกกี้
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นคุกกี้เนี่ยมันมีทั้งด้านที่ ด้านที่บวกและด้านที่ลบที่บางคนอาจจะไม่ชอบในเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัว
ครับ
นะครับ ก็เลือกได้ว่าเราจะ accept cookie ของเว็บไซต์ไหนแยกเป็นโซนๆได้เว็บนี้เราไว้ใจนะฮะเขาเอา
อ่า
activity ของเราไปวิเคราะห์แล้วมันค่อนข้างดีกับเราเราก็ accept cookie เขา
อ่าครับ
เว็บไหนไม่ใช่เราก็ไม่ accept
ได้เห็นสองแง่ผมว่ามันมีประโยชน์นะพี่วุฒิเนาะมีประโยชน์ในกรณีที่เราสนใจเว็บไซต์ไหนหรือว่าสิ่งไหนที่เราสนใจก็เข้าไปเว็บไซต์ปกตินั่นแหละนะแล้วก็ดูว่าถ้าเขามีทางเลือกให้เราว่าเขาจะ
อืม ใช่
tracking ให้เรากด accept ก็กดไปแต่ถ้าเราแบบไม่ต้องการเลยเราอยากไปหาคู่อย่างที่วุฒิว่าแต่ไม่อยากให้โลกทั้งโลกรู้ก็เข้าโหมดไม่ระบุตัวตนต้องไหมฮะ
ใช่
อ่า โอเค
เนาะ
ดี
เข้าใจตามนี้นะครับก็ใช้ browse แล้วก็ accept หรือไม่ accept ได้ตามที่เรารู้จริงๆละว่าผลมันจะเป็นยังไงนะฮะ
ดีเลยครับขอบคุณมากครับพี่วุฒิที่ให้ความรู้สำหรับวันนี้ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับมีคำถามนะครับก็สามารถถามลงมาในรายการในคอมเมนต์ได้เลยนะก็ถ้าหากว่าคำถามวันไหนถูกออกอากาศนะครับทางเรา
โอเค
Optimus ก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับผม